献给旅行者365日 365วันสำหรับนักเดินทาง วันที่ 18 สิงหาคม บันทึกวาจาพระมหาเถราจารย์จื้อป๋าย น้ำอยู่ในหม้อ ไร้ไฟไม่อาจสุก เมล็ดพืชอยู่ในดิน ไร้วสันตฤดูไม่อาจงอก ความเขลาอยู่ในจิต ไร้การศึกษามิอาจทำให้แตกทลาย บทสรรเสริญแรกสดับธรรมสถิตอยู่ไม่ไหลออก แม่ทัพรบร้อยศึกไม่ยอมพ่าย ตัดสนามรบได้ในความว่าง ฟ้าผ่าวสันต์ปลุกตื่นจากฝันค้าง กลิ่นเบาบางดอกเหมยหอมโชยมา คาถาฟืนอักษร แม้นฟืนแห่งอักษรกระจิตริด ไฟพินิจย่อมมิอาจจุดติดได้ ไฟพินิจจุดติดน้อยมิพราวพราย ฟืนใจกายย่อมมิอาจจะติดไฟ ฟืนเผาแล้วต่อมากลายเป็นเถ้า เถ้าปลิวเปล่ากายและจิตสิ้นตักใส ตะเกียงแห่งความจริงอันอำไพ สว่างไปทั้งในนอกโดยทั่วกัน จุดทั้งตนช่วยจุดชนทั้งหลาย หนึ่งตะเกียงสืบสายร้อยพันนั่น ทั้งร้อยพันถ่ายทอดเนื่องอนันต์ แต่โบราณดุจกลางวันชั่วกาลนาน ทศทิศไร้ซึ่งยามราตรี กุศลนี้ฟืนอักษรช่วยสืบสาน ด้วยเหตุนี้ผู้มีปัญญาญาณ เข้าถึงการอักษรลุถึงใจ นอกจิตนี้มิมีธรรมสถิต อักษรลิขิตแสงหทัยงามไสว ใช้แสงส่องอายตนะจักษุไป ไร้รูปใดปรากฏแก่ดวงตา